เรียกว่านาทีชีวิต FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพี่แบงค์ร้อยกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กระเป๋าคำผานคนโกสุริโยบันทาพี่น้อง
อ้าวเป็นจังใดมาจังใด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆแคล้วคลาดปลอดภัยปลอดภัยสำหรับพี่แบงค์ร้อยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่น้องพี่แบงค์ร้อยนี่ล่ะ
ฮะ อืมอืม
ได้ออกมาโพสต์พื้นหลังสีดำตัวหนังสือสีขาวพยาผาน
ครับ
ป๊าดถือว่าโชคดีมากเพิ่นว่า ฝนตกถนนลื่น รถแสลกโค้งหมุนมาอีกฝั่งเกือบตำกับเสาไฟ มีสติมีสมาธิครบประคองพวงมาลัยและเหยียบเบรกสุดฤทธิ์อีกคืบเดียวส้นเพิ่นว่า
โอ้
วนรถขับต่อแบบงงๆ ตบหน้าตัวเองสองทีโอเค ฉันยังรอด เรียกว่าเป็นนาทีชีวิต หลังจากนั้น FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทักเขาไปถามหลายเป็นจังใดมาจังใดจังสี่แหมบางคนก็คือจังด้วยความเป็นห่วงนี่ละอย่าเล่นโทรศัพท์ตอนที่ขับรถ
อืม อืมอืม ครับ
พี่แบงค์ร้อยออกมาเคลื่อนไหวบ่ได้เล่นโทรศัพท์พี่น้อง
อืม
ผมกับแอนปลอดภัยดีนะครับ จอดรถดูไม่ได้ชนอะไร และไม่ได้เล่นมือถือระหว่างขับรถครับ มันเป็นโค้งหักศอกบวกกับพื้นที่มีแต่น้ำ
อืม
เฮ็ดให้ล้อรถลอยและลื่นเสียหลัก แต่ควบคุมสติได้และควบคุมพวงมาลัยได้ทันครับ
อืม
ขอบคุณทุกความห่วงใย โอ้โหเรียกว่าเป็นนาทีชีวิตอีหลี
อืม
แคล้วคลาดปลอดภัย หลังจากเกิดเรื่องเกิดอุบัติเหตุว่าสั่นเถาะตบหน้าเจ้าของสองเถื่อพยาผาน
ครับ อืม
ฉันยังรอด ฉันยังรอดจังสิแหม
ครับ
เหมือนฝันจังสิเนาะพี่น้องเนาะอ่ะส่งกำลังใจกันรัวๆหลายๆคนเห็นเขามาส่งกำลังใจคือจังน้องบิวตี้แม่ปิยพรเมืองยโสมาเด้อขวัญเอ้ยจังสีแม่บีมาเด้อขวัญเอ้ยปลอดภัยปลอดภัยเด้อจ้ะหลายๆคนกับเขาไปส่งกำลังใจแอดมินหน่อยกับเขาไปส่งกำลังใจน้องคือการแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม ครับผม
นี่ละหลังจากนั้นพยาพานหลังจากโพสต์นี้แล้วน้องก็ได้มีการลงสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะกำลังเดินทางไปงานนี่ละที่พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ำคืนนี้แม่นบ่
อืม แม่น
ตอนที่ขับรถไปนี่ฝนก็ตกปล่อยๆ
อืม
ทางบ้านแอดมินหน่อยก็คือกันพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกบางคนตากข้าวเปลือกก็คือว่าเปียกหมดซัมมาข้าวเปียกเลยเดี๋ยวนี้แม่นบ่
อืม แม่น
อ่ะส่งกำลังใจมือว่างพันบ่ตกมือออกงานพันตกพี่แบงค์ร้อยว่า
อืม
อ่ะเป็นจังไดพญาผาน
จักเป็นจังไดดอกอืมพญาเทียนก็ได้
เออ
ทำงานผิดเวลาแล้วยามนี้มันยามตากเขา
ออกไปตลาดว่างหันพญาผาน
อืม
ตอนเช้าหนาวเนาะบัดที่นี่มีฝนตกมาแห้งหนาวกว่าเก่าพี่น้อง
อืม อืม
ทางจังหวัดร้อยเอ็ด
มื้อวานเมื่อก่อนนี่แดดเบิดมื้อ
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แดดมืดมือ
เออบัด เมื่อเช้านี่หนาว
อืม
เออลมหนาวเว้ยบัดมาในตกบ่ายๆมาฝนตก
อืม
เออแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการขับขี่ยานพาหนะ ฝนตกถนนลื่นเป็นของต้องห้ามเป็นของแสลงกันว่าซั่นว่า
ค่ะ อืม
สำหรับเหตุการณ์นี้ก็คือจังเพิ่นเว้านั่นล่ะน่าสิเป็นถนนพื้นถนนเป็นแอ่งแล้วมีน้ำขัง
อืม
พ่อขี่ไปแล้ว จาก
เออ
ล้อจะไม่สัมผัสพื้น บ่สามารถสิหักพวงมาลัยไปไสได้ เออ ก็คือปล่อยไปตามบุญตามกรรมซะไป
ล้อรถลอย
พ่อใหญ่ผานเคยโตนอยู่ เส้นพิษณุโลกนี่มาแฮงนี่ตามเลย แล้วไม่สามารถจะทำอะไรได้ แล้วแต่รถ บัดที่นี่รถนี่ก็คือสิไปตามแรงของมันนั่นแหละ แรงเฉื่อยของมัน มันสิหมุนไปของมันเองดอก ถ้าดวงดีก็บ่ซน ถ้าดวงบ่ดีก็ซน อันนี้ก็คือห่างแค่คืบ นาทีชีวิตอีหลีสำหรับรถกับเสาไฟวันเถาะ เอา ก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขับขี่ยานพาหนะช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ไปช้าๆ แต่ชัวร์ดีกว่า
อันนี้ก็เชื่อว่าเบิ่งจากที่เพิ่นลงสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปความเร็วบ่ได้เร็วหลายดอกเฮียผาน ไม่ได้ใช้ความเร็วมากมาย แต่ว่าจังซี่ล่ะ คือจังบางครั้งเนาะ ถนนมันเป็นหลุมเป็นแอ่งแม่นบ่ล่ะ บัดนี้มีน้ำท่วม มันก็เลย
ตรงนั้นเป็นโค้งพร้อม
ตรงนั้นเป็นโค้ง เป็นโค้งหักศอกเพิ่นว่า แต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่ที่ว่าเพิ่นมีสติแล้วก็มีสมาธิประคองรถจนได้ แม่นบ่ แคล้วคลาดปลอดภัย อ่ะ เรียกว่าเป็นนาทีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังใจมาเด้อขวัญเอ้ย สำหรับพี่แบงค์ร้อยก็ได้พี่น้อง มื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เต็มวงเต็มทีมคือเก่าเหมือนเดิม พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ไปส่งกำลังใจเพิ่นหลายๆ สำหรับพี่แบงค์ร้อยก็ได้พี่ผาน
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ถือว่าฮอดเว้าถึงกันหลาย ตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา จนว่ามาฮอดฤดูกาลนี้ แม่นบ่ ด้วยความสามารถของเพิ่นตัดชุดก็ได้ พ่อใหญ่ผาน ออกแบบชุดก็ได้จังซี่แหม การเต้นการร้องจังซี่เนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่าจับตาสำหรับพี่แบงค์ร้อย แคล้วคลาดปลอดภัย คนบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว
ครับผม
แต่ว่าก็เชื่อว่าสิตกใจหลายอยู่นั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน แม่นบ่
อ่ะ เชื่อว่ามื้อแลงน่าสิเล่นได้ปกติเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเบิ่งจากการตกแล้วบ่ได้ตกแฮงดอก แต่ว่าเป็นรินปล่อยๆ
ค่ะ
เออ จักหน่อยก็อาจสิเซาก็ได้ ว่าจังซั่นซะ เออ คือสิบ่มีลมมีฝนหยังหลายดอกว่า คิดว่า
คิดว่าทางสารคามกับร้อยเอ็ดมันก็บ่ได้ไกลกันหลาย แม่น พี่น้องเนาะ เชื่อว่า
พยัคฆภูมินี่ก็ติดกับเกษตร
ก็เชื่อว่าสภาพอากาศก็สิบ่ได้แตกต่างกันหลาย ร้อยเอ็ดกับสารคามจังซี่แหมแม่นบ่
ครับ
ก็มีฝนตกปรอยๆ ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆ พี่น้อง อ่ะ จังใดพ่อใหญ่ผาน
ครับ นี่ล่ะ
ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ้าว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราว เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เห็นเพิ่นออกมาโพสต์เมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
ส่งกำลังใจพี่แบงค์ร้อย แคล้วคลาดปลอดภัย คนบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว มาเด้อขวัญเอ้ยเนาะ เอาจังซั่นบ่พ่อใหญ่ผาน
ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ